เอาละวันนี้ก็ฝนน่าจะหมดแล้วนะ หมดหรือเปล่าไม่รู้ต้องกลับไปฟัง พยากรณ์อากาศด้วยนะกรมอุตุเขาประกาศอยู่ตลอดเวลา ว่าเรื่องฝนฟ้าเนี่ย มันก็มีอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราก็ได้ถ้าเราเข้าใจอะไรนะ ก็บอกว่าเข้าใจธรรมะ เข้าใจธรรม คำว่าเข้าใจธรรมคือเข้าใจธรรมะเข้าใจว่าสภาพความเป็นจริงของธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องไป เอะอะโวยวายเราก็ไม่ต้องไปอึดอัดขัดใจก็แหละเข้าใจธรรมพระบอกว่า พระตถาคตเนี่ยไม่ขัดแย้งกับโลก ตัดอย่างนั้นพระตถาคต ไม่ขัดแย้งกับโลก แต่โลกขัดแย้งกับพระตถาคตอะไรมานั้นแหละ คือพูดง่ายๆว่า พระพุทธเจ้าท่านเข้าใจว่าธรรมชาติมันเป็นยังไง ธรรมชาติของสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น มีการเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ตั้งอยู่ของมัน ดำรงไปก็เรียกว่า มันดำเนินชีวิตไป แล้วก็แตกดับสลายไป นั่นคือความเข้าใจที่ถูกต้อง พระเจ้าท่านเข้าใจตามนั้นก็แล้ว ไม่ขัดแย้งกับโลก แต่ชาวโลกขัดแย้งกับพระตถาคต หมายความว่าอย่างไรหมายความว่า คนที่เขาไม่เข้าใจธรรมะเขาก็ขัดแย้งความรู้สึกมันขัดแย้งกับคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าท่านตรัสความจริง พูดความจริง ของสิ่งต่างๆว่ามันมี ใช่ครับว่ามันมีเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ดำรงอยู่ของมันไปตาม สภาพ แล้วก็มีการแตกดับสลายไปเป็นธรรมดา แต่ว่าคนที่ขัดแย้งกับธรรมชาติก็คือว่าอยากจะให้ฉันอยู่ อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ฉันต้องการเห็นไหม ไม่อยากให้มันเปลี่ยนแปลงอยากอยู่อย่างเงี้ย ฉันต้องการอย่างนี้ ต้องเป็นไปตามที่ฉันคิดทุกอย่างต้องว่าตามฉันนั่นเนี่ยแค่ละนั่นแหละชาวโลกจึงขัดแย้งกับพระตถาคต เพราะอำนาจของอะไรอำนาจของกิเลสใช่ไหมอำนาจของกิเลสมันขัดแย้ง จึงบอกว่ามันขัดแย้งกับธรรมชาติ แต่พระพุทธเจ้าท่านไม่ขัดแย้งกับโลก มีแต่ชาวโลกขัดแย้งกับพระตถาคตแค่นั้นเอง ความเข้าใจ เพราะความเข้าใจทั้งหมดทั้งปวงนี่แหละ เพราะจึงพระเจ้าว่าเปรียบเหมือนกับดอกอุบล ดอกปทุม ดอกบุญดริกก็คือดอกบัวทั้งหมดนั่นแหละ บัวประเภทต่างๆบัวขาวบัวเขียวบัวอะไรนั่นแหละ ก็เรียกบุญดริก ดอกบัว ดอกประทุมดอกบุญดริก เหล่านั้นทั้งหมด มันเกิดในน้ำ เกิดในโคลนในตม แต่มันไม่ติดโคลนไม่ติดตมไม่ติดน้ำท่านบอกอย่างนั้น พระตถาคตก็เหมือนกันคือ พระพุทธเจ้านั่นแหละ พระพุทธเจ้าท่านเรียกแทนตัวพระองค์เองว่าตถาคต ตถาคต ก็คือตัวของพระองค์เองนั่นแหละ เหมือนกับดอกบัวนั่นแหละเหมือนกับดอกปทุมดอกบุญริก ดอกอุบล มันเกิดในน้ำในโคลนในตม มันไม่ติดโคลนไม่ติดตมไม่ติดน้ำบานแล้วก็ บาน สะอาดบริสุทธิ์เป็นอย่างนั้น หมายถึงว่า ไม่ไปขัดแย้งกับโลกนั่นแหละ ไม่ไปขัดแย้งกับความจริง รับได้ทำใจได้รู้จักเข้าใจได้เห็นไหม นั่นคือความจริงเพราะฉะนั้น ธรรมชาติทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแต่ละวันแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝนฟ้า ตกหนักตกน้อย อากาศร้อน อากาศไม่ร้อน หิวกระหายที่เราทำกันอยู่ปัจจุบันเนี่ย แล้วก็คนมันมีหลากหลายเห็นไหมนะ เพราะอะไรเพราะอำนาจของกิเลสคนมันไม่เท่ากัน คนกิเลสมากก็ก่อปัญหามาก คนกิเลสน้อยก็มีปัญหาน้อย ตัวเองก็มีปัญหาน้อย คนอื่นก็ไม่เดือดร้อนเห็นไหม ความอำนาจของคน เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าความเข้าใจอย่างนี้ท่านจึงบอกว่าเข้าใจโลก ก็เข้าใจธรรม เข้าใจโลกเข้าใจธรรม ถึงเข้าใจความจริงนะแล้วเราก็ ทำใจให้เหมือนดอกบัวนั่นแหละ เหมือนพระพุทธเจ้าบอกว่าเหมือนดอกบัวเห็นไหม เราเกิด ในโลกนี้ แต่เราไม่ ไปทุกข์กับไอ้ความเกิดแก่เจ็บตาย ไม่ไปทุกข์กับไอ้เรื่องของสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่มันมาขัดใจเราไง ไม่ไปทุกข์ใจกับสิ่งที่มันขัดใจเราเพราะเราต้องการให้มันอยู่กับเรานานๆแล้วก็ไปก็ได้กับเราเข้าใจเราต้องทำตามที่เราต้องการ นี่แหละ เราไปขัดใจ นะอันนั้นก็ฝากไว้เป็นข้อคิดในเช้าวันนี้นะก็เจริญพร